Hi เพื่อนๆ วันนี้อยู่กับน้ำชวินนะคะ พร้อมหรือยังที่จะรู้ความลับในการเป็นเศรษฐีอีคอมเมิร์ซว่าเขาทำกันยังไง หลังจากที่รอคอยมานานนับเดือน วันนี้เราอยู่กันที่งาน Thailand E-commerce Expo 2024 โอ้โห มีบูธชั้นนำมากกว่า 40 บูธที่เราขอคำปรึกษาได้แบบ Exclusive ไม่คิดว่ามีโปรแถมให้เยอะขนาดนี้ ยังไม่หมดแค่นั้นเขาจัด stage ไว้ถึง 2 หอ พบกับ speaker ตัวท็อปที่มีความเชี่ยวชาญในหลาย ๆ ด้าน งานนี้คนก็แน่นความรู้ก็แน่น เปิดตัวได้สนุกสนานอลังการเวอร์ สมกับเป็นงานของชาวอีคอมเมิร์ซเริ่มจาก marketing ยุคใหม่ branding ที่ยั่งยืน คอนเทนต์ที่แตกต่าง อัปเดตเทรนด์ทุกแพลตฟอร์ม AI สู่โลกอนาคต และถ้าใครติดปัญหาธุรกิจอยู่มาปรึกษากับกูรูได้แบบ p r i v a t เกือบจะกลับแล้ว แต่งานนี้เขาเซอร์ไพรส์เก่ง ยังมีเสวนาสุดพิเศษอีกเหรอเต็มตลอด
จัด
2 วัน คิดว่าแพงอยู่ใช่ไหม ฟรีจ้าว่าทุกคนที่ได้มางานนี้
หวัง
กล้าที่จะเริ่มต้น กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องที่จัดงานดีๆ
ขอบ
แบบนี้ เป็นพื้นที่สร้างโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้สุดยอดเลย ชอบคลิปนี้เพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์และพบกับชวินได้ในคลิปหน้านะคะ